สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาช่วงครัวเสี่ยวป้อนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะคุณปอ
แกงเขียวหวานสูตรคุณแม่ ใส่กะทิเลยคุณจิ๊บเอากะทิมา
อ่ะค่ะ
จุดไฟก่อนนะครับเอาไฟเบาๆพอนะ
อ่ะค่ะ
เอาไฟเบาๆมา
อือหือ คุณใส่ไปเลยค่ะแล้วก็คนมัน รีบคนเลยทันที
สู้ซ่าเลยนะฮะสู้ซ่าเลย
คนไปเรื่อยๆอ่ะ
ต่อไปเราใส่อะไรกันเพิ่มไหมฮะ
มันยังไม่สุก
เคี่ยวกะทิไปให้แตกมันนะคะ
เคี่ยวไปให้แตกก่อนค่ะ
ค่ะ
กะทิยังไม่แตกเลยค่ะ
หอมเลยหอมหอมหอมมากเลย หอมกะทิเลย
เคี่ยวไปจนแตกมัน
พริกแกง
ทีมงานรอกินทีมงานรอกิน หมูเพียง
บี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 
อืม
อันนี้สูตรแม่บอกแต่
สุดแล้ว
คนทำตามมีตามเกิด
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
อืม
หอมมากเลยครับหอมมากเลย น้ำลายไหล
ขอปีกหน่อยค่ะขอปีกหน่อย
เอาปีกหน่อยเอาปีกหน่อยได้
ทีมงานอยากกินปีก
ให้คุณจิ๊บใส่ปีกให้ผมหน่อย
ค่ะ
โอเค
อ่ะ ฉันให้ฉันหยิบได้เลยเหรออ่ะแป๊บนึงนะ
ใส่ช้อนโอเค ใส่ปีกเลย
นี่ค่ะ
ใส่ไปสักสี่อันค่ะ
เอาไก่ผสมไก่ชิ้นกับปีก
ใช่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 
ทำไมมะเขือเทศเราต้องแช่น้ำเกลือคะ
กันไม่ให้มันดำนะคะ
อ่าดีค่ะ
นี่ดู ตอนนี้ใส่ให้หมดไปเลยนะคะ สูตรแม่บอกแต่เราแม่ไม่ได้บอกขนาดว่าต้องใส่เยอะแค่น้อยแค่ไหนใช่ไหม เดี๋ยวจ้า
ทีมงานแบบ
สูตรแม่บอกเราก็ใส่ไปเลยตามมีตามเกิดคนอยู่เยอะค่ะใส่ไปให้หมดค่ะ
นะ แล้วไงต่อเร็ว อุ้ยไม่
ใส่ให้หมดเลยไก่เหลือแต่ปีกไว้ก็พอละ
แต่เธอจะลวน ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไม่เป็นไรทนได้
ใส่ไก่ให้หมดเลย
โอเคไม่เป็นไร
ใส่ไป
เธอลวนไปเรื่อยๆนี่เปิดไฟเพิ่มก็ได้นะ
ครับ ตัดออกไว้นะ เริ่มจะสุกแล้วนะสีเริ่มสวยแล้ว
เปิดไฟแรงๆแรงละแรงละ
เปิดไฟแรงๆเลยค่ะคุณป้อเพิ่มไฟเลยค่ะ
โอเคคุณจิ๊บใส่กะทิเลยครับ
โอเคค่ะ เขาเรียกใส่ไปก่อนปริมาณค่อยว่ากันที่หลังเหรอ
ใช่ครับ ถ้าเป็นสูตรแม่บอกก็คือใส่ไปก่อน ค่อยคุยทีหลัง
<laughs> ไม่ต้องกะไม่ต้องตวงเหรอ
ใช่ อืม
แค่เห็นแค่นี้ก็น้ำลายสอแล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนเบาๆค่ะเดี๋ยวมันแตกหมดค่ะ
<laughs>
จานใช่
มา ใส่น้ำเปล่านะครับ
ค่ะใส่มา
ใส่หมดเลยไหม
ครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
ต่ำๆก็ได้ค่ะ พอก่อนนะคะน้ำตาลนะ
ต่อไปน้ำตาลเลยนะฮะ โอเค
ค่ะปรุงเลยปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะมา
โอ้โห
น้ำปลาถ้าจะใส่ใส่ตอนเดือดนะคะถ้าใส่ตอนไม่เดือดมันจะคาว
น้ำตาลอีกไหมน้ำตาลอีกไหมน้ำตาลอีกโอเค โอเคน้ำตาลพอก่อน
เธอต้องไปเตรียมช้อนมาชิมนะป้อ
จ้า
น้ำปลาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแป๊บค่ะ
จ้า โอ้โห โอ้โหนี่คือสีของน้ำตาลหมดเลยนะใช่ไหมนี่น่าจะเป็นสีของน้ำตาลนะ
แกงค่ะ เนี่ยเห็นว่าน้ำตาลยังนอนอยู่เดี๋ยวเรารอเดือดแป๊บนะคะ เราใส่เยอะไปเนี่ยก็พอแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
มาพอนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวอีกช้อนดิกินเค็มหน่อยก็อีกช้อนหนึ่ง โอเค น้ำตาลเลยไหม
พอค่ะ
โอเคครับ
โอ้โหเดือดพัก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 
อืมใส่มะเขือเลยค่ะ
มาเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ คุณป้อชิมให้คุณชิมเลย ได้ไหมคะ กลมกล่อมไหมหรือว่าขาดอะไรคะ น้องเขาเดือดแล้วนะ น้องเขาเดือดแล้วนะ ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้อร่อยเลยแหละอร่อยเลย
โอ้โหความอร่อยจะมาช้าเหลือเกิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราใส่
ขอใส่น้ำตาลนิดนึงได้ไหม
มะเขือนะคะโอ้โหอ่ะ
โอเค
ไม่ได้ อาจจะใส่ แล้วก็พอแล้วเนาะ
ต่อไปเราใส่มะเขือ
มาเลย นี่นะคะเราแช่น้ำเกลือมันเลยไม่ดำเห็นปะ
อ๋อครับผม
นี่ค่ะเราใส่ก่อนเลย นี่เรียกมะเขืออะไรคะ
มะเขือพวงค่ะ
โอเคค่ะแล้วมะเขือเนี่ยคะ
มะเขือเปราะค่ะ
โอเค <laughs> โอ้โห
อ่ะใบมะกรูดต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
พริกค่ะใส่พริกด้วยค่ะ
อ่ะพริกต่อเลยค่ะ
คุณใส่เลยมั่งเลยค่ะ โชว์ฝีมือค่ะ
ถ้าเป็นเชฟก็ต้องจิก เรียบร้อยค่ะ
ชิม
<laughs> พริกเรากินเยอะนะเราก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะ
ใช้มือโรยได้เลยค่ะคุณพ่อ
โอ้โห โอเค
อันนี้ค่ะใบโหระพาค่ะ
พริกใส่นิดหน่อยพอ สีสวยเลยนะสีสวยเลยนะเนี่ย
คนก่อนไหม
สีสวยเลย โหระพาโหระพา โอ้โห ใส่หมดเลยมาใส่หมดเลย
เดี๋ยวเราไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ
อ๋อไว้แต่งหน้าด้วยนะคะโอเคโอเค โอเค
หรือว่าเรา เลือกใบสวยๆไว้แต่งหน้า
โอเค
ไม่ใส่ไปก่อน
โอเคโอ้โห
หอมๆ พริกใส่นิดนะคะคุณพ่อ
ใส่อีกเหรอ
เพื่อความเป็นสีสันสวยงามค่ะ
โอเคโอเคโอเคโอ้โห
โอ้โห
เชิญมาถ่ายเลยโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิเนี่ย
รอเดือดแล้วก็ข้าวร้อนๆเลยนะโอ้โหดูสิคุณพ่อสีสันสวยงามไหมคะ
โอ้โห โอเคค่ะขอชิมหน่อยค่ะ
นี่ครั้งแรกเลยปะคะคุณพ่อ
ครั้งแรกเลยค่ะสูตรคุณแม่นี่ครั้งแรกเลย
สูตรคุณแม่บอกเหรอ ไงคะขาดเหลืออะไร
อร่อยผ่านโอ้โห
โอ้โหแล้วก็ต้องมีข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาซูด
ราดข้าวสวยเลยได้ไหมราดข้าวสวยเลยได้ไหม
กับข้าวเปล่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มันติดเสื้อฉันมีฝั่งนู้น
เอาข้าวเลยปะ
ขอข้าวหน่อยครับ
ชิมชิมมันอร่อยเหรอ
จานเอาจานนี้ใช่ไหม
อร่อย
เอาจริง
ลองชิมปะล่ะเอาช้อนมาชิมดิ
ราดเลย ราดเลย
ๆเธอชิมก่อนอู้ขนาดนั้นเลยเหรอไก่สุกยัง
เอาช้อนมาชิมก่อน
สุกแล้ว
ไก่สุกแล้ว
ชัวร์ปะเนี่ย
แล้วเอาจะเอาเทสลองราดข้าว
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อย
เอาช้อนมาชิมดิ
ไม่เคยเห็น
ลองเอาช้อนมาเทสก่อนเร็ว
ไม่เคยเห็น
อร่อยมากเลยเหรอ เชโจกินเลย
อร่อย
เดือดแล้ว
เขา ไม่เชื่อว่าป้อทำอร่อยอ่ะ
ชิมชิมทีละนิดก่อนให้น้ำมันเดือดเยอะๆหน่อยมะเขือมันยังไม่เดือดเลย
<laughs> มะเขือต้องให้นิ่มกว่านี้นิดนึงคุณป้อ
อืม โอ้หิวข้าวแล้ว
ได้ค่ะ โอ้โห
นี่ฝีมือคุณป้อปรุงนะ
ครับ
อืมโชว์เข้ากล้องก่อน
นิ่งนิ่งนิ่ง
อืม ตักชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
มานี่ป่ะเดี๋ยวหนูราดให้ไหม
โอเคครับ
มะเขือเธอต้องใส่อีกนิดนึงลองชิมมะเขือดูดิ
มะเขือเทศต้องมะเขือต้องอีกนิดนึง
มานี่เดี๋ยวหนูทำให้มาเดี๋ยวหนูตัก
อื้อหือชิมชิม
นะคะคุณพ่อ ไปชิม
เออลืม
นี่ค่ะลองชิมได้เลยค่ะ
ชิมเลยอร่อยไหม อืม
ทั้งคำเลยค่ะ ไก่ทั้งคำเลยค่ะ
เอาไปทั้งคำเลยเหรอ
อืม
สะโพกเนื้อล้วน
อื้อหือ
เป็นไงคะ อือหือหน้าตามันฟินใช่ไหม
อร่อยมาก ไม่ต้องพริกน้ำปลานะครับ เพราะผมใส่น้ำปลาไป2ช้อนอร่อยมากเลย
อืม เอาชิมบ้างค่ะ อือหือ เธอคนมันเนี่ย อือหือ
จะชู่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 จะถือให้
อร่อย
โอเคจริงๆไม่ต้องคนแล้วนะจริงๆไม่ต้องคนแล้วนะพอแล้วเนี่ยไม่ต้องคนแล้ว
โอเคใช่ไหมอ่ะดื่มเลยค่ะ
มา
อือหือมา
เด้อ
โอ้ย อือหือ
แกงเขียวหวาน กับน้ำอารมณ์ วันนี้นะครับผมกับจิ๊บนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะกับแกงเขียวหวานที่อร่อยมากอดใจไม่ไหวเลยเนี่ยต้องไปกินแล้วอ่ะอย่าลืมกดติดตามผมนะฮะอุ๊ยเสี่ยวป้ออย่าลืมกด
อือหือ ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เสี่ยป้อเลยนะคะ
และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป